ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะปีนี้เป็นวันที่ เป็นปีวันสุดท้ายของปีเก่าของ67ของเรานะคะค่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เป็นปีใหม่ค่ะก็คือ สวัสดีปีใหม่พร้อมนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ ค่ะอยู่ดีมีแฮงทุกท่านค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายนี้ค่ะคุณแม่ได้เข้าไอ้ผ้าเข้ามาใหม่นะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอราคาอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายค่ะลาย ขั้นไอ้ค่ะมีไอ้ขั้นทางน้ำไหลนะคะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะถ้าเรียกค่ะ บางท่านก็จะเรียกลายนางงามค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ก็เหมาะสมนะคะ ค่ะจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ค่ะเหมาะสมมากค่ะ ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆนะคะฝากคุณแม่คุณยายคุณย่าของเรานะคะช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นพื้นสีเขียวยอดสีเขียวตองนะคะ รหัส19ค่ะขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะพื้นผ้าเป็นสีเขียวตองนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเชิงล่างเชิงบนก็ค่ะตามไปด้วยบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ค่ะเหมาะสำหรับเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่นะคะสวยไม่ส่างค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีเขียวตองค่ะ ค่ะขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีนะคะเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเขาเรียกว่าลายหอฉัตรนะคะ ค่ะลายราชรถหอฉัตรนะคะสวยค่ะราชรถนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีหน้าไอเป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะลายราชรถนะคะหอปราสาทราชวังราชรถค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่เหมาะสมมากนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่โดดเด่นค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะเป็นลายค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะลายราชรถค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะท่านชอบผืนไหนมักผืนไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะผืนผ้าของคุณแม่ก็มีแต่สวยๆนะคะค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดนะคะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณแม่ ตัดต่อภาพไม่เป็นค่ะรู้แต่ ยกหยิบยกขึ้นค่ะบรรยายได้ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะนี่ก็ลายนี้ค่ะก็เรียกว่าลายนาคีนะคะพื้นผ้าเป็นสีออกเขียวนะคะเขียวตองนะคะ ค่ะเขียวยอดตองค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะเป็นลายนาคีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะต้อนรับปีใหม่นะคะ ค่ะท่านจะได้จะซื้อของขวัญให้กับญาติพี่น้องของเราของคุณแม่คุณยายคุณย่าของเราก็ ค่ะโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะนี่ลายนาคีค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะลายนาคีนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะขอศิลามณีค่ะอุ้มทรัพย์นะคะ ค่ะอ๋อนาคอุ้มทรัพย์ค่ะเรียกว่านาคอุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะลายนาคอุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะไหมบ้านทางพุ่งค่ะเส้นยืนคือไหมจุนนะคะ ไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อย100%ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะเรียกว่าขออุ้มทรัพย์ค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะคุณแม่ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่โดดเด่นค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ID ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรค่ะ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ ค่ะคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะ ค่ะพื้นนี้ก็สวยค่ะนางเทียนสมชื่อนะคะนางเทียนค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีเขียวนะคะเขียวเหนียวซับค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายนางเทียนค่ะ ค่ะใส่ออกการออกงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะสวยงามมากค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายนางเทียนค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะออร่ามากค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะลายนางเทียนค่ะสวยสมชื่อนะคะเหมือนนางเทียนนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะลายนี้ก็ลายนพเก้าค่ะ สีเป็นสีกะปินะคะ ค่ะสนใจผืนไหนก็โทรทักโทรแจ้งค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลด้วยลายบายสีนะคะ ค่ะสีกะปินะคะลายนพเก้าค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะงานไหมบ้านทางพุ่งค่ะไหมจุนคือเส้นยืนค่ะ ไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อย 100% เหมือนเดิมค่ะ ค่ะก็มีแต่ไหมแท้นั่นแหละค่ะไหมปลอมไม่มีนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่เคยเห็นไหมปลอมค่ะคุณแม่เคยขายแต่ไหมแท้นะคะ ค่ะลูกค้าถามค่ะถามเรื่อยค่ะคุณแม่ไหมปลอมใช่ไหมค่ะคุณลูกค้าถามมา คุณแม่ตอบว่าไม่เคยเห็นไหมปลอมค่ะไม่มี มีแต่ไหมแท้ 100% ค่ะนพเก้าค่ะลายนี้นะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็ส่ง ค่ะเอาไปให้ช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะนี่ก็ลายราชรถนะคะสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะมีนกแก้วค่ะเกาะอยู่บน ค่ะเป็นช่อค่ะเป็นช่อสัตว์นะคะช่อค่ะช่อกษัตริย์นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะพื้นนี้ก็สวยนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายนางงามค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะช่องน้ำไหลประยุกต์ใหม่ก็สวยนะคะคุณแม่ก็เรียกนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำทะเลนะคะสวยงามมากค่ะเขาเรียกว่าลายไทยค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะเป็นลายไทยค่ะมัดหมี่ได้สวยงามมากเลยเจ้านี้ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ละเอียดเนียนมากค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมมากนะคะ ทอผ้าได้ละเอียดมากเลยค่ะเจ้านี้ค่ะ ค่ะงานละเอียดยิบเลยค่ะงานสวยค่ะ ค่ะเนื้องานสวยงามมากเลยค่ะเป็นลายไทยนะคะ ค่ะเป็นสีน้ำทะเลค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ค่ะเป็นผ้าเจ้าเดียวนะคะที่เมื่อกี้ค่ะเป็นสีไอ้น้ำทะเลนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะพื้นผ้าออกโทนบานเย็นนะคะ บานเย็นอมม่วงค่ะ 1,800 บาทนะคะเป็นลายผ้าลายไทยค่ะ ค่ะสวยค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายนี้สวยงามมากค่ะลายเล็กๆนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เป็นผ้าลายไทยค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ ออร่ามากค่ะ ค่ะ ลายนกยุงค่ะ นกยุงลำแพนนะคะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ เป็นลายนกยุงลำแพนค่ะ ค่ะ ด้านล่างค่ะ ก็เป็นกวางนะคะ น้องกวางน่ารักมากนะคะ ค่ะ เชิงล่างก็เป็นกวางค่ะ กวางหันหลังนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ พื้นผ้าม่วงชมพูค่ะ ท่านไหนอยากได้ก็โทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะ ผ้าผืนหนึ่งข้อสวยนะคะน้องกวางนะคะ กวางหันหลังค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ผืนนี้ก็ขอค่ะ เขาเรียกว่าขอค่ะ ลายขอเจ้าค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ หล่อขอเจ้านะคะ 1,800 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ เนื้อผ้าดีมากค่ะ ค่ะ งานเกรด A เลยนะคะ พวก 1,800 นี่ค่ะ เป็นงานเกรด A ค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ ดูค่ะ บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ เชิงล่างเชิงบนนะคะ ค่ะ สัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์คือมีช้างน้อยค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ ภาพไม่คมชัดค่ะ คุณแม่กลับภาพเร็วเปลี่ยนภาพเร็วก็ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ รหัส3นะคะ ค่ะ ช่องทางไอ้น้ำไหลค่ะ เป็นประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ ช่วงเดือนนี้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ช่วงให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ ท่านซื้อผ้าไหมสวยๆค่ะ ให้กับ ค่ะ คนที่เรารักค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,000 ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะภาพไม่คมชัดค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่ตัดต่อภาพไม่เป็นค่ะ ค่ะนี่ก็ลายนี่ค่ะก็สวยนะคะลายขอนะคะขอขั้นค่ะคนเฒ่าคนแก่ชอบค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะท่านจะไปให้คุณแม่ค่ะเป็นของขวัญของฝากนะคะ ค่ะลูกค้า add ไลน์มาค่ะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่โดดเด่นค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะ ค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,800 บาทเวลาคุณแม่ยกขึ้นไปมันจะเปลี่ยนสีค่ะ คือแสงเข้าค่ะหลานบอกว่าแสงมันเข้าช่วงเรายกผ้าค่ะนี่แบบนี้ผ้าปกตินะคะ ค่ะดูซูมให้ดูใกล้ๆเป็นผ้าปกตินะคะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงปีใหม่แล้วค่ะ ค่ะอวยพรล่วงหน้านะคะขอให้ปีใหม่แล้วค่ะสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้มันห่างหายไปกับปีเก่าค่ะปี67นะคะแล้วก็ปี68ค่ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของลูกค้าทุกท่านนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ค่ะให้ร่ำร่ำรวยๆทำกิจการอันใดก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ถูกรางวัลที่1นะคะลูกค้าทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ